สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ครูออนพาทุกคนมาเที่ยวงานแซนโฎนตานะคะ งานศาสตร์บ้านเรานะคะอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาชมการออกร้านต่างๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะมา ไส้กรอก ไม้ละสิบบาทนะคะนี่ กะเพรากะเพรา ข้าวดังข้าวด้ง ดองทะเล ชาบูนะคะ ไอศกรีม <coughs> อันนี้ไม้แหนมย่างปีกไก่ย่างไม้ละสิบ มีมาม่า มีมาม่านะคะ น้ำลำไยสดสี่สิบ เครื่องดื่มอร่อยอร่อยกาแฟสด อ๋อเขากำลังจะแสดงโชว์นะคะ นักเรียนโรงเรียนขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โรงเรียนประจำอำเภอนะคะครูออนก็จบจากที่นี่นะคะ อันนี้ไก่ หมาล่าใครชอบหมาล่า มะพร้าวปั่น ปลาหมึก เกาลัด ขนมเบื้องนะคะ น่องไก่ น้ำจิ้มลูกเงาะปลาหมึกเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทะเลสด โอ้ทะเลสดน่ากินมากค่ะ สี่สิบ หนึ่งร้อย กุ้งดอง ต่อด้วยยำเลยนะคะยำปูม้านะคะ ปูไข่ดองหนึ่งร้อยบาทนะคะ อะไรมะม่วงเบาหาดใหญ่ อั อันนี้ยำสาหร่ายไข่ไข่หมึกทอดนะคะอันนี้ยำไข่หมึกทอด โอ้เขาร้องเพลงเคลื่อนที่แล้วนะคะ พระถังซัมจั๋งเคลื่อนที่แล้วด้วย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ลูกชิ้นทอด อันนี้ผัด ผัดเส้นกล่องละยี่สิบบาท ขนมเบื้องนะคะ นี่นะคะปลาหมึกก็มีเยอะหลายเจ้ามากเลยค่ะ คนก็เยอะนะคะทุกคน เอ่อลูกชิ้น ส้มตำก็มี หมึกทอด เอ้ยหมึกย่าง เกาหลีเกาหลีชิ้นละสิบบาทนะคะ อ่าหมึกหมึกนะคะหมึกก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้นั่งทานได้ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้น้ำเครื่องดื่ม ฝั่งนี้คนก็เยอะ ซูชินะคะ เครื่องเล่นสำหรับเด็กๆก็มีนะคะ บาบินนะจ๊ะ บาบินจ้ะ อาหารเยอะมากเลยนะคะ อาหารเยอะมากเลยค่ะ ลูกชิ้น ไส้กรอกสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะความจำเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ